ตอนที่ 452 หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดเป็นในทันทีพลางคิดว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับขัดเกลาลูกหลานของตระกูล แต่มันเป็นหลุมพรางมากกว่า หากว่าคนที่เข้ามาภายในสถานที่แห่งนี้ ไม่ได้อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลายแล้วล่ะก็คงจะไม่มีทางรอดออกไปได้อย่างแน่นอน และแต่ละการโจมตีนั้นล้วนแต่แฝงไปด้วยพลังทำลายอันร้ายกาจ บุ่มบุ่ม พวกเขาต่างก็สำแดงทักษะแบบเดียวกันออกมา เพื่อตั้งรับเอาไว้ ซึ่งหลินเทียนได้ตั้งรับด้วยทักษะการสรรสร้างสวรรค์อยู่กว่า1 ชั่วโมงเต็ม จนสามารถทำลายการโจมตีที่ถูกผนึกเอาไว้ณที่แห่งนี้ได้ในที่สุด ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษตระกูลของเจ้าจะขุดหลุมพรางให้เจ้าเข้ามามากกว่านะ หลินเทียนได้พูดออกมา เขารู้สึกหมดคำพูดจริงๆ เพราะต้องรู้ก่อนนะว่า พลังทำลายของมันนั้น ขนาดพวกเขาทั้งสองคนช่วยกันต่อต้านเอาไว้ ก็ยังไร้กาจขนาดนี้ หากว่าเขาตามมาไม่ทันแล้วก็ คงได้แต่รู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัวอย่างแน่นอน ไปจีฉีได้แต่ขมวดคิ้ว พร้อมทั้งหันมองไปทางหลินเทียนพลางพูดออกมาว่า เจ้าสามารถใช้สวรรค์บรรพกาล เจดีย์เทพลำไพและเขตแดนราชันอื่นๆได้ แล้วเรื่องฝ่ามือไหลพระเจ้า และเมฆาถล่มนี่มันอะไรกัน ข้าเคยถามไปเฉียงมาแล้ว นางบอกกับข้าว่า นางไม่เคยถ่ายทอดทักษะพวกนี้ให้กับเจ้า แล้วข้าก็เชื่อนาง และไม่มีทางที่นางจะแพร่งพรายเรื่องเคล็ดวิชา หมดศรัทธาพระเจ้าของตระกูลพวกเราออกไปอย่างแน่นอน ข้าน่ะหรือเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่เห็นทักษะอะไรก็สามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมด หลินเทียนได้ตอบกลับไป ไปจีฉีถึงกับตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า คิดว่าข้าเป็นพวกบื้อเหมือนกับน้องของข้าหรือไงกัน ถึงจะได้เชื่อคำพูดของเจ้าน่ะ การที่เจ้าสามารถเรียนรู้ทักษะอื่นได้ มันก็ถือเป็นพรสวรรค์ของเจ้า แต่เรื่องเขตแดนราชันล่ะ เจ้าจะอธิบายออกมาอย่างไร เขายังคงจับจ้องไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งพูดต่อด้วยดวงตาที่หดเล็กลงว่า ได้ยินมาว่าที่นิกายนิรันดร์อมตะมีทักษะเทวะ การสรรสร้างสวรรค์ที่ได้ชื่อว่าสามารถสรรสร้างทุกสรรพสิ่งภายในโลกนี้ได้ และนางเองก็ไปที่นั่น เพราะว่าต้องการทักษะนี้ เพื่อที่จะเอามาเป็นข้อต่อรองกับตระกูล ให้ยกเลิกเรื่องการแต่งงาน หรือว่าเจ้าเรียนรู้ทักษะนั้นแล้ว หลินเทียนได้แต่อ้าปากค้าง และหมดคำพูดไปในทันทีพลางคิดอยู่ในใจว่าการสันนิษฐานของไปจีฉีมันน่ากลัวจริงๆ เมื่อเห็นว่าหลินเทียนไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เขาจึงได้เข้าใจได้ทันที เป็นงี้จริงๆสินะ เขาได้กวาดตามองไปทางหลินเทียนเล็กน้อย ก่อนจะก้าวต่อไปยังส่วนลึก เพราะว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากเดินต่อไป ไม่งั้นก็จะต้องตายอย่างแน่นอน พวกเขายังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างที่มีทักษะที่รุนแรง กดทับเข้าใส่พวกเขาด้วยพลังทำลายมิติจากรอบข้าง ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยอักขระมากมายอย่างน่าเหลือเชื่อ นี่มันทักษะอะไรกัน หลินเทียนถึงกับต้องอุทานออกมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจ มันเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นทักษะนี้มาก่อน หนึ่งในทักษะหลักของเขตวิชาหมดศรัทธาพระเจ้า ทักษะอักขระทลายเทวะที่สามารถโจมตีทะลุกายหยาบและเข้าสร้างความเสียหายให้กับดวงวิญญาณได้โดยตรง ไปจีฉีได้พูดออกมาก่อนที่ร่างกายของเขาจะสั่นไหว พร้อมทั้งส่งอักขระแบบเดียวกันนี้ออกไป เพื่อปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ ทักษะหลักนั่นหรือข้าเคยเห็นทักษะเทพนิรันดร์มาจากนางก่อนแล้วครั้งหนึ่ง มันแข็งแกร่งถึงระดับไหนกัน หลินเทียนได้ถามออกมา ก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นไปเฉียวใช้ทักษะนี้ภายในอาณาเขตทะเล เพื่อโจมตีไปที่โปคัง และทำให้เขาสันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในทักษะหลักของเขตวิชาหมดศรัทธาพระเจ้าของตระกูลไปพวกเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ไปจีฉีได้กวาดตามองไปทางเขาเล็กน้อย และไม่ได้ตอบอะไรกลับไป ข้าแค่ถามเฉยๆไม่ได้ให้สอนอะไรสักหน่อย หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ ไปจีฉีได้เงียบไป ก่อนที่เขาจะพูดออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ว่าตระกูลไปของเรามีทักษะหลักอยู่ทั้งหมด9ชนิด และ3ทักษะลึกลับ ทักษะเทพนิรันดร์อยู่ลำดับที่3ทักษะอักขระทลายเทวะอยู่ลำดับที่4และตามมาด้วยทักษะพันเทพฝ่ามือมายา และทักษะฝ่ามือไหลพระเจ้า ส่วน3ทักษะลึกลับนั้นไม่มีใครในที่แห่งนี้เคยสามารถฝ่าไปได้ หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดไป พร้อมกับพูดว่าสรุปแล้วคือจะบอกว่าเราสองคนต้องตายที่นี่งั้นหรือ ไม่รู้ไปจีชีได้ตอบกลับไป หลินเทียนเองก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี พร้อมกับยิ่งมั่นใจในความคิดที่ว่าบรรพบุรุษที่หนึ่งของตระกูลไปจะต้องขุดหลุมพรางเพื่อฆ่าลูกหลานของตัวเองแน่ๆ เขาได้แต่มองออกไปพร้อมกับร่างกายที่สั่นสะท้านพลางพูดขึ้นมาว่า มาแล้ว ปรากฏอักขระมากมายขึ้นกลางท้องฟ้า ก่อนที่มันจะแผ่ออกไปอย่างพื้นที่โดยรอบ และทำให้ป้องกันได้ยากขึ้น เขาได้หมุนวนทักษะการสรรสร้างสวรรค์ของเขา พร้อมทั้งสร้างอักขระแบบเดียวกันออกมาเพื่อตั้งรับเอาไว้ ไปจีฉีได้หันมองไปทางเขาเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาพลางใช้ทักษะแบบเดียวกันแผ่ออกไปโดยรอบ งั้นก็ต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะ เพราะว่าอักขระทลายเทวะที่ข้าสร้างขึ้นมานั้นด้อยกว่าของเจ้ามาก หลินเทียนได้พูดออกมา ในเมื่ออีกฝ่ายเดาได้แล้วว่าเขาครอบครองทักษะการสรรสร้างสวรรค์ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังอะไรอีกต่อไป เพราะอีกฝ่ายก็ไม่ใช่คนชั่วร้ายอะไร เขายังคงจ้องมองออกไปอย่างอักขระมากมายที่อยู่บนท้องฟ้า ก่อนที่เขาจะเริ่มหมุนวนเขตวิชาหนึ่งวิญญาณสวรรค์ เพื่อสัมผัสถึงการไหลเวียนของทักษะวิชาในเวลาเดียวกันอย่างตั้งใจ สายลมเย็นๆได้พัดผ่านร่างของเขาเบาๆ อักขระทลายเทวะไม่ได้สร้างพลังทำลายที่ร้ายกาจอะไรมากนัก แต่ลินเทียนกลับสัมผัสได้ถึงอันตรายอย่างแท้จริง เหมือนว่าดวงวิญญาณของเขากำลังจะสลายหายไปด้วยพลังที่มองไม่เห็น ก่อนที่เขาจะคิดถึงคำพูดก่อนหน้านี้ของไปจีฉี มันสามารถโจมตีดวงวิญญาณได้โดยตรง เขาได้แผ่พลังจิตสัมผัสออกไป เพื่อป้องกันร่างกายตนเองเอาไว้พลางเสริมพลังให้ดวงวิญญาณของตัวเอง แล้วรับการโจมตีเอาไว้ด้วยทักษะแบบเดียวกัน อักขระที่กำลังพุ่งเข้ามา ได้ปะทะเข้ากับอักขระที่เขาสรรสร้างขึ้นทำให้อักขระของเขาสลายหายไป ก่อนที่การโจมตีจะพุ่งตรงเข้าใส่เขา ด้วยพลังทำลายที่น่าสะพรึงกลัว ไปฉีฉีที่อยู่ห่างออกไป ได้ใช้ทักษะแบบเดียวกันออกมา ปกป้องเขาเอาไว้ หลินเทียนได้หันกลับไป พยักหน้าให้อีกฝ่าย พร้อมทั้งใช้การสรรสร้าง สร้างอักขระทลายเทวะออกมาอีกครั้ง ดวงตาของเขาได้เปล่งประกายออกมา ระหว่างที่รีบหมุนวนเคล็ดวิชาหนึ่งวิญญาณสวรรค์ออกไปอย่างรวดเร็ว และส่งผลให้ประสาทสัมผัสของเขาแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่าตัว พลางประสานมือเข้าหากัน เพื่อลองใช้ทักษะอักขระทลายเทวะ ตามการหมุนวนของพลังฉีในร่างกาย ซึ่งมันเป็นเพราะว่าเส้นทางของมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน จึงไม่สามารถทำความเข้าใจได้ในเวลาสั้นๆ ไปจีฉีใช้ทักษะอักขระทลายเทวะออกมา เพื่อตอบโต้การโจมตีที่ถูกผนึกอยู่ในดินแดนทดสอบ ที่ถูกส่งลงมาจากฟากฟ้าอย่างยากลำบาก ระหว่างที่จำนวนของมันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้แรงกดดันที่เขาได้รับเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย จึงอดที่จะแสดงสีหน้าที่หม่นหมองออกมาไม่ได้ นี่ไม่ใช่เพราะว่าเขาอ่อนแอ แต่เขาเป็นคนที่แบกรับแรงกดดันกว่า 90% เอาไว้ด้วยตัวของเขาเพียงคนเดียว ไม่นานเวลาก็ผ่านไปกว่า2 ชั่วโมง ได้แล้ว หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา ร่างกายของเขาได้สั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่มันจะปรากฏอักขระทลายเทวะ ที่ส่งกลิ่นอายที่รุนแรงยิ่งกว่าเก่า เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ดวงตาของไปจีฉีถึงกับหดเล็กลง พร้อมทั้งเป็นประกายเย็นเยือกออกมา เจ้าเรียนรู้มัน เขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ เขาที่เป็นกายสายฟ้านั้น รู้ดีว่าจุดประสงค์ของสถานที่แห่งนี้มันเกิดมาเพื่ออะไร ดังนั้นเขาถึงตระหนักได้ว่าอักขระทลายเทวะของหลินเทียนในตอนนี้กับก่อนหน้านี้มันต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านแรงกดดัน หรือแก่นของมันก็ตามที เพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้เกิดมาจากทักษะการสรรสร้างสวรรค์ แต่เป็นการที่หลินเทียนเรียนรู้ทักษะนั้นอย่างถ่องแท้แล้วจริงๆ ข้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์น่ะ หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม กว่า2 ชั่วโมงในการทำความเข้าใจ ก็ทำให้เขาถือครองทักษะนี้ได้ในที่สุด ไปจีฉีได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า หลังจากออกไปจากที่นี่แล้ว ก็ลืมมันซะ เข้าใจแล้วน่าหลินเทียนได้พยักหน้า พร้อมทั้งเสียยิ้มออกมา เพราะจากคำพูดของอีกฝ่ายแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่สนใจเรื่องที่เขาเรียนรู้ทักษะนี้แม้แต่น้อย ไม่งั้นคงไม่พูดคำอย่างที่ว่า ออกไปแล้วให้ลืมมันซะ ออกมาอย่างแน่ๆ จริงๆแล้วก็เพื่อไม่ให้ทางตระกูลไปรู้เรื่องนี้ก็เท่านั้น ไปจีฉีได้กวาดตามองไปทางเขาอย่างเย็นชา ก่อนที่ร่างกายของเขาจะสั่นไหวเล็กน้อย และแผ่อักขระทลายเทวะมากมายที่แข็งแกร่งออกไปทั่ว หลินเทียนได้เสียยิ้มออกมา พร้อมทั้งหมุนวนพลังฉีเพื่อส่งอักขระแบบเดียวกันนี้ออกไปตั้งรับการโจมตีของดินแดนทดสอบนี้เอาไว้ด้วยกัน ผึบผึบผึบ เสียงปี่แตกถูกส่งออกมา ระหว่างที่อักขระของดินแดนทดสอบได้สลายหายไปกลางท้องฟ้า ก่อนหน้านี้ระหว่างที่ไปจีฉีต้องอดทนรับการโจมตีนี้เอาไว้ แม้หลินเทียนจะช่วยสรรสร้างอักขระทลายเทวะออกมา แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนัก ทว่าตอนนี้มันกลับต่างออกไป เพราะหลินเทียนสามารถเรียนรู้ทักษะนี้ได้อย่างถ่องแท้ และก็ทำให้พลังทำลายของมันสูงกว่าการสรรสร้างที่ส่งออกมาก่อนหน้านี้หลายเท่าตัว อักขระมากมายจากดินแดนทดสอบค่อยๆถูกทำลายลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาทั้งสองคนล้วนเป็นผู้มีพรสวรรค์ในคนรุ่นนี้ ดังนั้นแรงกดดันที่ได้รับจึงไม่หนักหน่วงมากนัก ก่อนจะผ่านพ้นไปได้ด้วยกัน หลังจากที่อักขระทั้งหมดได้สลายหายไป หลินเทียนก็ถึงกับถอนหายใจออกมา พร้อมทั้งได้พูดออกมาว่า หมดได้สักที ไปจีฉีไม่ได้พูดอะไรออกไป และยังคงก้าวเดินต่อไปด้านหน้า หลินเทียนได้ยักไหล่ของเขา พร้อมทั้งเดินตามไป ด้วยท่าทางที่ไม่รีบร้อนอะไรมากนัก เมื่อผ่านไปได้สักพัก ภาพรอบข้างของพวกเขาก็ได้แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง พื้นดินได้สั่นไหว แผ่นดินได้แยกออกจากกัน ระหว่างที่ร่างทวยเทพได้ปรากฏขึ้นมา ภาพร่างทวยเทพที่มีความสูงกว่า100 เมตร มือซ้ายยกขึ้นตั้งฉากอย่างมั่นคง ขณะที่มือขวากดทับลงมาอย่างช้าๆ บุ่ม พื้นที่โดยรอบได้พังทลายลง พร้อมๆกับเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายสภาพเป็นพื้นที่ที่น่าสยดสยองโดยทันที ทักษะเทพนิรันดร์ หลินเทียนอดจะสูดหายใจเข้าลึกไม่ได้ ด้วยความรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย พลางหันมองไปทางไปจีฉี แล้วพูดออกมาว่า ไอ้หัวหมู ถ่ายทอดทักษะนี้ให้ข้าซะ ไม่มีทาง ไปจีฉีได้ปฏิเสธทันควัน ถึงอย่างไร หลังจากนี้ข้าก็ต้องเรียนรู้มันได้อยู่ดี ทำไมถึงยังเสียเวลาให้ข้าต้องทำความเข้าใจกับมันด้วยกัน มันคนละเรื่องกัน ไปจีฉีได้ตอบกลับไป ด้วยท่าทางที่ไม่ต้องการถ่ายทอดทักษะนี้ให้ หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดไปในทันที และรีบสรรสร้างทักษะเทพนิรันดร์ออกมา ด้วยการสรรสร้างสวรรค์ พร้อมทั้งหมุนวนเกตวิชาหนึ่งวิญญาณสวรรค์ เพื่อสัมผัสการหมุนเวียนของทักษะนี้ จนผ่านไปกว่า 6 ชั่วโมงเต็ม จึงทำให้เขาทำความเข้าใจได้แล้ว และใช้ทักษะเทพนิรันดร์ออกมา รับการโจมตีเอาไว้ ระหว่างที่ไปจีฉีตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่สุดๆ